เปิดใจครั้งแรก เชียร์ ฑิฆัมพรยุติความสัมพันธ์แฟนหนุ่มไฮโซบิ๊กหลังคบหานาน 4 ปี รับเสียดายเวลาพร้อมลั่นยังรักแต่ไม่ใช่ในรูปแบบเดิม ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกคู่ที่ทำเอาแฟนๆใจหายเพราะต่างรอลุ้นให้ทั้งคู่เข้าประตูวิวาห์กันสักที สำหรับคู่รักคนบันเทิงเชียร์ ฑิฆัมพรและแฟนหนุ่มไฮโซทายาทตระกูลดังอย่างบิ๊กธนพล ที่ได้คบหาดูใจกันมานานกว่า 4 ปีและได้ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์รักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงสถานะความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเพียงเท่านั้น เชียร์เปิดใจปมรักร้าวจบความสัมพันธ์ไฮโซบิ๊กล่าสุดเชียร์ก็ได้ออกมาเปิดใจถึงความสัมพันธ์ว่าเราตัดสินใจร่วมกัน เป็นการคุยกันครั้งแรกเลยด้วยซ้ำถึงความสัมพันธ์ของเราแต่ข่าวระหองระแหงอันนั้นไม่มีอะไรนะ ความสัมพันธ์ดีมาโดยตลอดประเด็น unfollow กัน เราไม่ได้ follow เขาทางอินสตาแกรมมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่เราติดต่อกันทางอื่นอย่าง Facebook ก็ไม่รู้ไปเป็นประเด็นว่าเรา unfollow กันได้ยังไง ตอนนั้นมันไม่มีอะไร ความสัมพันธ์ยังดีมากๆส่วนความสัมพันธ์ที่มันเดินทางมา 4 ปีกว่าเกือบ 5 ปีมันจะต้องไปอีก step หนึ่งแล้ว มันเป็นเรื่องของคนสองคนจริงๆอะไรมาแทรกความพอดีไม่พอดีเชียร์ว่ามีกันทุกคู่ มันมีบางจุดที่เราเคยจะก้าวข้ามผ่านมาในความไม่พอดีบางอย่าง แต่ณวันนี้บางสิ่งเราเลือกที่จะเรียกว่าปรับตัวมาแล้วแต่การปรับในบางอย่างพอมันยังไม่พอดีกันจริงๆมันเหมือนจุดเล็กๆที่ค่อยๆสะสมเราไม่ใช่คู่ที่มาทะเลาะกันจุกจิกเลยไม่ได้มีปัญหากระทบกระทั่งอะไรที่ชัดเจน ความสัมพันธ์มันดำเนินมาเรื่อยๆตลอดแต่พอมันมีสิ่งที่จะต้องโฟกัสกันทั้งคู่ บางอย่างเราก็ไม่อยากจะเอามาเป็นความหนักใจหยุมหยิมให้อีกฝ่าย บางอย่างเขาก็ไม่อยากให้เราไม่สบายใจ บางข้อพอเราไม่คุยกันแล้วมันเก็บไว้กับเราทั้งคู่ มันเลยเกิดจากการที่ไม่เป็นอะไรจริงๆแล้วมันเป็นอะไรคนเริ่มพูดก่อนคือเชียร์ม้นเป็นการชวนคุย แล้วมันก็ชึ่งตั้งแต่วันนั้นเลยเป็นการพูดคุยตัดสินใจร่วมกันคำตอบที่เราได้คือกลับมาเป็นเพื่อนกัน มองย้อนกลับไปบางจุดมันไม่ได้ผ่านการพูดออกไป เราเก็บไว้มารู้ตัวอีกทีความสัมพันธ์มันลดลงเรื่อยๆ ต่างคนต่างเก็บไว้ทั้งที่ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรรุนแรงเลย เป็นเรื่องของความเข้าใจของเราทั้งคู่จริงๆเรามาจากการเป็นเพื่อนกันมาก่อน การคุยกันครั้งนี้เชียร์บอกเขาว่าเราคุยกันด้วยความรัก ว่าถ้าความรักนี้มันดำเนินไปในแบบชีวิตคู่อีกแบบหนึ่งไม่ได้มันก็อาจจะต้องกลับมารักกันแบบเพื่อน มันไม่ใช่ใครบอกเลิกใครเหมือนเป็นการคุยกันแล้วมันเป็นสิ่งที่เราตกลงร่วมกันมากกว่า ตอนนี้เราก็ยังคุยกันมีความเป็นเพื่อนเต็มที่มากๆเชียร์ยังบอกเขาเลยว่าวันนี้เชียร์รักเขาไปแล้ว ยังไงเขาก็เป็นคนที่เชียร์รักอยู่ดีเพียงแค่ว่ามันไม่ได้เป็นไปในรูปแบบเดิม การแต่งงานไม่ใช่เป้าหมายของเชียร์ตั้งแต่แรกเราเคยคุยกันด้วยซ้ำว่าไม่อยากมีลูกนะ ถ้าเราอาจจะมีระยะเวลาของเรื่องอื่นมาจำกัดอันนี้น่าจะเป็นข้อบีบบังคับเรื่องไทม์ไลน์ แต่เราไม่มีเรื่องนี้คือเราอาจจะเคยมีกระแสว่าเรามีปัญหากัน แต่ในความเป็นจริงคือเชียร์กับบิ๊กไม่เคยมีปัญหาอะไรเราเป็นคู่ที่ใช้คำว่าเรียบง่ายละกันอาจจะไม่ได้ลงรูปคู่บ่อยหรือ รอแต่ในความเป็นจริงเรามองชีวิตความเป็นจริงกันอยู่แล้ว เชียร์เสียดายอยู่แล้วความสัมพันธ์ที่เราตั้งใจเดินมันเป็นความสัมพันธ์ที่เราก็มองว่าอยากให้มันไปนานๆแต่ถามว่าเสียใจไหม ก็คงไม่ใช้คำว่าเสียใจแล้วกันยังไงวันนี้เราก็ยังรักเขาอยู่ดี เขาก็ยังรักและหวังดีกับเราอยู่ดีแต่เพียงแค่มาเป็นเพื่อนกันเท่านั้นเองไม่ได้มีปัญหามือที่สาม คนรอบตัวทุกคนก็แล้วแต่การตัดสินใจของเราทั้งฝั่งครอบครัวเราครอบครัวของทางบิ๊กด้วย อย่างที่บอกว่าเชียร์ไม่ได้พูดอะไรจริงๆมันตั้งแต่ตุลาแล้วด้วยซ้ำ เรื่องนี้มันคุยกันตั้งแต่ตุลาแล้วแต่ว่ามันเป็นด้วยความเข้าใจกันจริงๆเชียร์ถึงบอกว่ามันเป็นเหมือนสถานการณ์ที่ดีในการคุยกันครั้งนี้ด้วยซ้ำ